สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube รวมหัวทีวีกับรายการถามได้จัญนะครับ วันนี้แขกรับเชิญของเราเนี่ย เธอมีอาชีพขายบริการ เธอเคยติดคุกที่ต่างประเทศด้วย และที่สำคัญเนี่ยถ้าพูดถึงอาชีพการขายบริการเนี่ยเธอเรียกว่าเป็นตัวแม่เป็นตัวต้นๆที่คนไทยรู้จักกันดี วันนี้เราจะมาคุยกับคุณหนิงเอลี่นะครับในเรื่องราวที่แม้ว่าเธอจะเคยออกหลายรายการแล้ว แต่วันนี้คำถามของเราจะแตกต่างจากที่อื่นขอต้อนรับคุณหนิงเอลี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีที่มารายการนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ไม่ได้ขายบริการแล้ว
เลิกค่ะปิดประตูไปนะ <laughs> ประมาณ12
ปิดประตูไปแล้ว
ปีแล้วค่ะ เลิกสนิท
12 ปีมีใครมาเคาะประตูไหม
ไม่มีค่ะ
ถ้าเกิดเขาอยากจะมาซื้อบริการล่ะ
อ๋อไม่ขายค่ะ <laughs> ก็ไม่ไปค่ะ
ไม่ขายแล้ว แล้วถ้าเกิดเขาให้เงินเยอะอะ ทำไมฮะ
เพราะว่าไปสาบานเอาไว้ว่าจะเลิกขายตัวเลิกแนะนำตลอดชีวิตค่ะ
โอเคหนึ่งไม่ขายตัว ส่งเด็กไปขายไหม
ไม่ค่ะ ไม่แนะนำด้วยค่ะ
ไม่เป็นแม่เล้า
ค่ะ
ไม่ชี้ช่องให้เด็ก
ไม่ชี้ช่องค่ะ
เกิดมีผู้หญิงบอกว่าหนูอยากจะไปขายตัวต่างประเทศตามที่คุณเอลี่เคย
อือฮึ
ให้สัมภาษณ์ในรายการต่างๆ คุณหญิงจะบอกไกด์เขาไหม
หนิงบอกเลยว่าอย่าไปหนิงบอกทุกคนแล้วมันมีคำถามแบบนี้มาทุกวันในหลังไมค์อะค่ะเพราะว่าหนิงก็มีช่องใช่ไหมน้องๆจะมาถามว่าแม่หนูจะไปประเทศไหนดีนู่นนี่นั่นอะไรหนิงบอกไม่ต้องไปเลยมึงไปมึงทำงานไม่ได้หนิงไม่เคยแนะนำให้เด็กไปเลยนะ บอกให้เขาไปทำอย่างอื่น
เขาขอร้องขอช่องทางไม่ให้เลย
ก็ไม่ได้คุยเลยค่ะบอกไม่อย่าไปก็ห้ามอย่างเดียวค่ะ
จะไป ให้ไปถามคนอื่นแทน
ใช่ค่ะ
โอเค
ก็จะไม่ยุ่งเลย
วันนี้คุณหญิงปฏิเสธอาชีพนี้แล้วแม่แนะนำไม่ชี้ช่องบอกอย่างเดียวว่าให้เลิก
ค่ะ ค่ะ
เราไม่อยากให้ใครมีชีวิตเหมือนเรา
ใช่ค่ะ
เหตุผลคือ
เพราะว่าจริงๆแล้วอาชีพนี้มันเข้าง่ายออกยากค่ะและหนิงเห็นแทบจะทุกชีวิตที่เข้ามาขายบริการจบไม่ค่อยสวย 10% เท่านั้นที่จะจบออกมาสวยก็คือได้สามีเลี้ยงคือได้สามีชาวต่างชาติด้วยนะคนไทยมันก็ไม่ได้เอาเราหรอกเขาก็รู้ว่าเราเป็นอะไรมาถ้าสมมติว่ามีผัวคนไทยเอาเราแต่พ่อแม่ญาติพี่น้องเขาไม่เอาเราจ้ะหนิงว่ามันทุกข์ทรมานนะอาชีพเนี้ย
ลำบากอีก
ใช่ค่ะ
ที่จบสวยนี้คุณหญิงรู้จักไหม
จบสวนในที่นี้ก็แบบว่าไปได้สามีฝรั่งต่างชาติก็รู้จักแต่ว่าไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมีค่ะบางคนเขาก็เปลี่ยนชีวิตไปเลยเป็นแม่บ้านไปแล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจเพราะว่าได้สามีที่มีฐานะ
และที่จบไม่สวยที่คุณหนิงเห็นแล้วก็แบบว่า
มีเงินค่ะ ก็ขายตัวยันแก่ไงคะขายตัวยันแก่สเปะสปะไปแล้วก็แล้วพอมันทำอาชีพนี้นานๆแล้วเนี่ยสุดท้ายเขาจะไม่อยากไปทำอาชีพอื่นละค่ะเพราะว่ามันเหมือนกับกว่าจะได้เงินมันยากนะมันกลายเป็นเหมือนว่าเราเนี่ยรักสบายไปละทั้งที่จริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้อาชีพที่สบายนะแต่ว่ามันได้เงินง่ายแบบขึ้นเตียงไม่กี่นาทีเดี๋ยวก็ได้ตังค์ดีกว่าเราไปทำงานวันละ300 500ถูกป่ะอันนี้มันก็คือทำให้เขาติดเป็นนิสัยแล้วเขาก็ไม่อยากไปทำอย่างอื่นค่ะ
คือสนุกกับอาชีพนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
คุณหญิงสนุกไหมตอนที่ทำอาชีพนี้ทำจริง
มันก็มีบ้างนะเอาตรงๆมันก็มีทั้งสนุกทั้งทุกข์นะคะสนุกเวลาได้ตังค์อะไรเงี้ย
และสนุกตอนที่ร่วมเตียงด้วยไหม
เรื่องเทคนิคไม่เคยสนุกเลยเอาตรง
ไม่
ก็คือ
ได้ฟินไม่ได้ฟินไปกับลูกค้าเหรอ
ไม่ได้ฟินเลย ใช่ค่ะก็มีความรู้สึกว่าให้แม่งจบๆไปเอาเร็วๆเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวถ้ามันจบจบไปแล้วลูกค้าเขาก็จะไม่สนุกสิ
เอาตรงๆนะทุกครั้งที่หนิงทำงานน่ะหนิงใช้ตลอดเลยค่ะแบบว่าใช้เมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะถ้าไม่เมาใช่ค่ะถ้าไม่เมาก็จะไม่กล้าทำงาน
อืม อ๋อบิวตัวเอง อืม
ไม่จะไม่เคยไปดิบๆเลยค่ะ
อ
ยกืเว้นตอนอยู่บาเลนอ่ะมันไม่มีตังค์แต่ก็ต้องดื่มเหล้าอะไรอย่างเงี้ยใจกล้าหน้าด้านไปเรียกแขกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม
เพราะฉะนั้นหนิงอะขึ้นเตียงปุ๊บหนิงอะแบบให้แม่งจบๆทำไงก็ได้หัวเราคิดแล้วว่าทำไงให้แม่งเสร็จไวๆวะจะได้จบกลับบ้านเพราะฉะนั้นหนิงจะไม่ค่อยรับแขกค้างคืน
อืม
คือเสร็จแล้วกลับบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอยู่ได้ไม่เกิน2
อืม
ชั่วโมงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
สนับสนุนโดยแอปเบอรี่ขับถ่ายดีชีวิตก็ดี
เรื่องราวของคุณหนิงเนี่ยเยอะมาก วันนี้เราจะขอตัดตอนเอาเฉพาะส่วนที่คุณหนิงเนี่ย
เออ
ทำอาชีพ ค้าบริการก่อนแล้วก็หลังจากนั้นเราจะมาคุยในช่วงที่คุณหนิงเนี่ยติดคุกอยู่ที่ประเทศต่างๆมาเรื่องการอาชีพที่คุณหนิงค้าบริการก่อน
อืม จ้ะ
ประตูแรกที่คุณหนิงเนี่ย เสียไปเนี่ยคือที่ไหน
คือที่พัทยาค่ะ
ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น
เป็นหนิงอะเพิ่งคลอดลูกมาได้ประมาณ4 เดือน
อืม
แล้วเราไม่มีเงินเลี้ยงลูกเราไม่มีเงินซื้อนมใช่ไหม
ผู้ชายไม่รับผิดชอบ
ประมาณนั้นค่ะแล้วเราก็หนีมาด้วยเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยหนิงก็ไปทำงานมาหลายอย่างเลยนะเงินเดือนแบบสมัยก่อนเนี่ยย้อนไปตั้ง30
อืมอืมอืม
กว่าปีเนี่ย3,500นี่สูงสุดแล้วมันก็มีคนหนิงก็ไปขายข้าวมันไก่แบบไปเป็นลูกน้องล้างจานนะคะแล้วก็ไปทำงานเป็นพนักงานห้างได้เดือนละ3,500ทำหลายอย่างมันไม่พอเลี้ยงลูกก็เลยมีคนข้างบ้านอ่ะชวนไปพัทยาบอกว่าได้เดือนละ5,000เราก็เฮ้ยเดือนละ5,000มันก็ดีนี่หว่าถามว่าทำอะไรเขาบอกไปชงเหล้าอย่างเดียวก็คือแบบว่าไปเป็นบาร์เทนดี้อยู่ในเคาน์เตอร์อะไรเงี้ยเออเอาเว้ยเขาบอกฝึกได้
อืม
ทีนี้พอเราไปถึงพัทยาจริงๆอ่ะปรากฏว่าเราไปนั่งอยู่ในตู้ค่ะซึ่งมันไม่ได้มาชงเหล้าเลยเรายังไม่รู้เลยว่าเราขายตัวมีผู้หญิงเป็นร้อยเลยนั่งอยู่ในตู้แต่เราก็ไม่เคยถูกเลือกเลยนะ 4 วันเพราะเราไม่สวยไง
ทำไมถึงไม่เลือกเราอ่ะ อืม
เราแต่งหน้าก็ไม่เป็นทำอะไรก็ไม่เป็นแล้วก็แต่งใส่ชุดสีเขียวไปทุกวันเลยกลับบ้านแล้วก็ซักอุ้ยลำบากมากตอนนั้นจนกระทั่งแม่เล้าอ่ะบอกว่าเฮ้ยทำไมไอ้นี่มันไม่ออกแขกเลยวะเขาก็เลยแบบยัดเราให้กับไกด์ไปค่ะซึ่งบาร์ญี่ปุ่นที่หนิงทำอยู่เนี่ยเขาเรียกบาร์ซูซี่มันเป็นบาร์ที่ใหญ่ที่สุดในพัทยาตอนนั้นนะ
อืม
แล้วลูกค้าเนี่ยจะเป็นฮ่องกงกับญี่ปุ่นเท่านั้นเพราะฉะนั้นลูกค้าจะไม่มีคนไทยด้วยความที่ไม่มีใครเลือกแม่เราก็เลยยัดให้ไปกับคนไทยเราก็คิดว่าเฮ้ยไปถึงมันก็คงจะไปดูโชว์แล้วก็ไปชงเหล้าให้เขาแล้วก็กลับบ้านนะหนิงก็อยากกลับบ้านพี่แล้วหนิงก็บอกว่า
อืม อืม อืม
เฮ้ยเดี๋ยววันนี้กูได้ทิป200-300 บาทกูกลับกรุงเทพแล้วแต่ปรากฏว่าเขาก็พาไปดูโชว์นู่นนี่นั่นสุดท้ายแล้วก็ชวนเราขึ้นห้อง
อืม
เราบอกไม่ได้นะพี่แบบพี่อย่าทำอะไรหนูเลยหนูก็กลัวยังไม่เคยนอนกับคนแปลกหน้านะ
อืม
เขาก็เลยเห็นเราน้ำนมไหลแล้วบอกเราเพิ่งคลอดลูกเขาก็เห็นเราน้ำนมไหลเขาก็เลยไม่เอาเลยเขาบอกว่านอนนอนไปเลยหนำซ้ำร้องไห้ด้วยซ้ำนะผู้ชายคนนี้เขาสงสารเราพอตื่นเช้ามาเนี่ยเขาเป็นไกด์คนไทยอ่ะให้ตังค์หนิงอ่ะ4,000 บาท
โอ้ใจดีเนาะ
ใช่ 4,000 บาทเราก็โอ้โหตกใจเว้ยทำไมมันเยอะจังวันนั้นชีวิตเปลี่ยนเลยค่ะหนิงก็เลยเริ่มขายบริการเลยว่า
คือ อ้าว
ใช่เพราะเราคิดว่าหุย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยได้ตั้ง 4,000 เราเห็นผู้หญิงในตู้เนี่ยใส่ทองใส่อะไรกันน่ะเราก็เริ่มแบบเอาว่าไหนๆมาละกูทำดีกว่าเพราะว่าลูกค้าเนี่ยต่อไปมันไม่ใช่ลูกค้าคนไทยนะมันมีแต่ญี่ปุ่นกับฮ่องกงหนิงก็รุ่งขึ้นอีกวันเขา 4,000 เนี่ยให้กลับบ้านนะคะกลับกรุงเทพแต่เราไม่กลับหนิงก็เลยเอาเงิน 4,000 ไปซื้อเสื้อผ้าไปแต่งตัวนั่งทำงานเลยหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปเนี่ยไกด์คนนี้วนกลับมาค่ะแล้วก็มาเจอเราอีกบอกอ้าวไหนบอกกลับกรุงเทพเขาก็เลยเฮ้ยวันนี้มึงไม่รอดแน่เลยนะมึงต้องไปในเมื่อมึงพร้อมใจจะขายแล้วหนิงก็เลย
อืม อืม
นั่นแหละคือแขกคนแรกที่เป็นคนไทยค่ะ
ก็คือไกด์คนไทยคนที่ให้เงินเรา 4,000
ใช่ใช่ค่ะ แล้วตั้งแต่นั้นนี่คือคนไทยคนเดียวแล้วหนิงก็ไม่เคยทำงานกับคนไทยที่ไหนเลยค่ะ
แล้วจากนั้นจะบอกว่าลูกค้าของคุณหนิงต่อไปก็คือมีแต่ต่างชาติเท่านั้นเลย
ใช่ค่ะมีแต่ญี่ปุ่นกับฮ่องกง2ประเทศเท่านั้นแต่หนิงมีความรู้สึกว่าเราไปกับญี่ปุ่นเนี่ยตื่นบางคนมันเปย์เราหนักมากเลยนะตื่นเช้ามาสมัยก่อนทองบาทละประมาณ 4,000 4,500 เขาพาเราไปช้อปปิ้งนึกซื้อทองให้เราเฉยเลยอย่างเงี้ยเนี่ยมันเป็นความที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันง่ายจังวะเราก็แล้วเราค่าตัวเนี่ยที่จริงเราได้จากบาร์แค่400 บาทเองนะ เราอยู่ซอย4เขาก็มีฉายานะกะหรี่400 บาทอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะเราอาจจะต้องไปลุ้นเอาทิปจากแขกยังไงมันก็ต้องได้ค่ะ 2,000 3,000 อะไรอย่างเงี้ยต้องได้
เป็นคำที่เพิ่งเคยได้ยินนะกะหรี่400 บาท
ก็คืออยู่ซอย4อันนี้มันเป็นฉายาในสมัย 30-40 ปีที่แล้วนะมันเป็นอย่างนั้นค่ะ
คุณหนิงถามจริงๆเหรอเราเป็นผู้หญิงอะซึ่งเราเคยมีผัวแล้วก็มีลูกแล้วก็ผัวไม่รับผิดชอบแล้วการที่เราอยู่ๆเรามานอนแบให้กับใครก็ไม่รู้ว่าเราไม่รู้สึกกระดากใจเลยเหรอ
ค่ะ กระดากอายมากแล้วเราก็รู้สึกโหมันก็ก้ำกลืนเนาะหนิงรังเกียจตัวเองด้วยซ้ำนะใหม่ๆอ่ะคือแบบอุ้ยใครก็ไม่รู้เลยอย่างเงี้ย แต่ทีนี้พอมันทำเรื่อยๆมันก็เกิดความเคยชินไงชินอ่ะมันก็ต้องรับได้ละแล้วก็มันคืองานละมันเริ่มมีความคิดว่าเอ้ยทำงานนี่คืองานของเรานะเมื่อเราเลือกที่จะทำอย่างนี้ใช่ไหมหนิงก็เสียใจทุกครั้งนะเพราะว่าละอายใจอ่ะแต่พอมันได้เงินมาแล้วทีนี้เราเริ่มฟุ้งเฟ้อละมีเพื่อนไปเที่ยวไปดื่มไปกินตอนนี้จุดแม่งมุ่งอย่างเดียวว่าทำไงที่เราจะได้งานทุกวัน มันกลายเป็นคิดแบบนี้ไปละก็ต้องลุ้นแขกให้ได้เพื่อให้ได้เงินมาส่งทางบ้านมั่งให้ลูกให้อะไรอย่างเงี้ยช่วงแรกๆนะที่อยู่พัทยาค่ะ
ทำพัทยากี่ปี
8 เดือนเองค่ะ
แล้วจากนั้นนะ
ก็ไปฮ่องกงเลย ที่ออกจากพัทยาเพราะว่าตอนนั้นเอดส์ระบาดมากก็เลยออก
กูเอด
ใช่ค่ะ
ก็เลยบินไปฮ่องกง
ใช่ค่ะก็เลยออกจากพัทยาไปอยู่บ้านกูก็จะเลิกขายตัวแล้วเพราะว่าหนิงอายหนิงไม่อยากทำ
อืม
หนิงก็เลยไปนั่งแคะขนมครกขายค่ะขายได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อืม
7-8 วันใช่ไหมเรารู้สึกโอ้โหได้วันละ100 กว่าบาท200 กว่าบาทสมัยก่อนนะ
อืม
เฮ้ยกูมาทำอะไรวะได้เงินแค่เนี้ย ก็เลยไปสมัครงานที่ซอยสีลมสีลมมันก็เป็นพวกพัดพง
ธนิยะ
ไม่ค่ะไปพัดพงก่อนอยากไปเต้น
อืม อืม
คือไม่อยากขายตัวแต่อยากไปเต้นแต่ปรากฏว่าในบาร์เขาไม่รับเราเลยเพราะว่าเราอะคลอดลูกแล้วท้องลาย
อืม
เขาบอกว่าไม่ได้เต้นไม่ได้นะอะไรเงี้ยแล้วเต้นเนี่ยก็ต้องรับแขกด้วยไม่ใช่ว่าเต้นแล้วจะไม่เอาแขก เราก็เลยว่าทำไงวะไม่ได้ยังไม่ได้ทำธัญญะค่ะเลยไปขายบุหรี่ค่ะได้ซองละ5 บาทขายอยู่ได้ประมาณสักเดือนหนึ่งก็มีคนมาติดต่อให้ไปฮ่องกง เขาก็บอกไปฮ่องกงไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกไปไปไป
เขาบอกมาว่าการไปฮ่องกงคือการไปขายตัว
บอกค่ะ
อืม
เราก็ไป
เราไม่กลัวเลยเลย
ไม่กลัวอยากนั่งเครื่องบิน
อืม
เราก็ไปแต่เขาบอกทำงานหนักนะหนักเท่าไหร่ก็ไปเพราะว่าเราอยากนั่งเครื่องบิน
หนักนี่ขนาดไหน
ก็วันหนึ่ง30-40รอบ
เฮ้ยวันหนึ่งเราต้องเจอ30-40รอบ
ใช่ค่ะ
ไอ้นั้นไม่พังเหรอถามจริง
ไม่พังหรอกคนอื่นเขาทำกันได้อะ เขาก็ทำกันอย่างนี้ทุกคนน่ะจริงๆอ่ะเขาบอกเราแล้วนะแต่เราไม่เชื่อไงเพราะว่าเราอ่ะคิดว่าบ้าใครมันจะไปรับว่า30-40คนใช่ป่ะ
แล้วสุดท้ายแล้วคุณหนิงได้เจอมา30-40 คน
เจอค่ะ เจอ ก็คือต้องทำงาน
เดี๋ยวก่อน
มีสูงสุดถึง50นะแต่เราอะไม่ถึงนะแต่เพื่อนอะเขานำไป50แล้วเราบอกโอ้โหคงไม่ไหว
30 40 50คนนี้หมายถึงว่าตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ก็10 โมงเช้าถึงตี 4
10 โมงเช้าถึงตี 4มันกี่ชั่วโมง
ต้องบอกอย่างนี้งานอ่ะมัน24ชั่วโมงสมมติว่าถึงตี 4เราเข้าห้องนอนใช่ไหมคะแต่ระหว่างตี 5 6 โมงเช้ามีคนมาเคาะเนี่ยก็ต้องรับแขกนะ
แล้วรับแขกที่ไหน
ก็ในโรงแรมไงคะเพราะเรานอนอยู่ในโรงแรม
อ๋อแต่ไม่ใช่ไม่ได้ห้องที่เรานอน
ไม่ใช่ค่ะคือมันเป็นที่ทำงานของเราแล้วบางทีเราต้องไปเดินตึกนู้นตึกนี้ตึกนั้นแต่พอตี
เอาเป็น
4ปุ๊บเนี่ยเราจะต้องถูกส่งมานอนที่ห้องของเราละซึ่งมันก็อยู่ในโรงแรม
10 โมงเช้าถึงตี 4แขกคนหนึ่งนี้ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
10 นาที15 นาที
เฮ้ย
จริงค่ะ
10 นาที พูดง่ายคือเข้าไปปุ๊บก็
ใช่ค่ะ
บรรเลงเพลงเลย
ใช่ค่ะ มันเป็นแบบนั้นไม่มีค่ะคือบางคนแบบบ้ามันเป็นไปไม่ได้แบบจริงๆอ่ะมันไม่ได้หนักหน่วงอะไรหรอกนะเอาตรงๆแบบคือคนที่เข้ามาเนี่ยเขาพร้อมที่จะแบบ
ไม่มี intro
อยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาแข็งมาแล้วอะไรเงี้ยนึกออกป่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
มันเป็นงานไวค่ะ
งานวะอุ้ย <laughs> มันคืองานไวเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าว่าทะลึ่งเลยนะ
เออไม่ได้ทะลึ่ง
คน ลูกค้าเนี่ยเข้ามาเพื่อให้ตัวเอง happy อยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นอีกฝ่ายหนึ่งมึงจะเสร็จไม่เสร็จเรื่องของมึงใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วถ้าเกิดเกิน15นาทีนี่เขาคิดเป็น2รอบนะ
อืม
สมมติ15นาทีเขาไม่เสร็จกิจเนี่ยมันได้10ถึง15นาทีมันจะมีออดกดไว้เลยค่ะถ้าไม่มีออดกดเนี่ยกระจัวที่คุมเราทำงานเนี่ยมันจะเคาะห้อง15นาทีเนี่ยเคาะละเราต้องออกลูกค้าเสร็จไม่เสร็จต้องออกแต่ลูกค้าบอกเดี๋ยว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 เอาต่อ มึงจะต่อ5นาที3นาทีก็เรื่องมึงต้องจ่าย2รอบ
โอ้เหมือน
มันก็เลยกลายเป็น40 50
โอ้เข้าใจละคือรอบหนึ่ง15
อืม
นาทีถ้า 15 นาทีไม่เสร็จต่ออีกรอบหนึ่ง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช้แค่3 นาทีก็ต้องคิด15 นาทีเหมือนอัตราการจอดรถเลย
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
แอปเบอร์รี่คือน้ำ apple cider ที่แปลงร่างอวตารมาเป็นผงค่ะ และมีรสชาติหวานหอมกลิ่นสตรอเบอรี่ ดีต่อลำไส้ อย่าฝืนกินรสชาติน้ำ apple cider ที่เปรี้ยว ลองเปลี่ยนมาแอปเบอร์รี่รสสตรอเบอรี่เป็นเพื่อนใหม่ดีกว่าค่ะ บุฟเฟ่แล้วอย่าลืมแอปเบอร์รี่
เขาถามรายละเอียดนิดนึง15 นาทีลูกค้าออกจากห้องไปปุ๊บแล้วหลังจากนั้นลูกค้าคนใหม่ก็เข้ามาที่ห้องนี้เลยป่ะ
ใช่ค่ะรอเลยมันก็จะมีบางช่วงเวลาอย่างเงี้ยบางทีเราก็นั่งรอลูกค้าเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะ
แต่ว่าใช้ห้องเดิมใช่ไหม
ก็แล้วแต่ค่ะบางทีเขาไปตึกนู้นตึกนี้ตึกนั้นสมัยก่อนมันจะมีแพ็คลิงก์ถ้าโรงแรมนึงเขามีแขกเขาจะแพ็คลิงก์มาบอกเราใช่ปะ จากกระจัวก็จะพาเราไปสมมุติเราไปถึงโรงแรมนึงปุ๊บเสร็จกิจลูกค้าคนนี้ปุ๊บเจ้าของโรงแรมบอกรอแป๊บเดี๋ยวมีลูกค้ามาเราก็ต้องรอเราก็เดินไปตามโรงแรมต่างๆ
อันนี้ต้องทำให้ละเอียดนิดนึงพอเราเสร็จกิจคนที่หนึ่งปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องใช้เวลาอย่างรวดเร็วในการที่เราจะต้องล้างเนื้อล้างตัวสิจ๊ะ
คืออย่างนี้ทำงานฮ่องกงอะนะผู้หญิงที่ทำงานฮ่องกงในสมัยก่อนเนี่ยคะบางคนใส่กางเกงในตัวเดียวไม่ใส่ยกทรงบางคนใส่ยกทรงไม่ใส่กางเกงในคือถกอย่างเดียว บางคนเขาไม่เปิดเขาไม่ถอดผ้าด้วยนะถกอย่างเดียวเลยค่ะ พร้อมทำงาน
เดี๋ยวก่อน
มันไม่มีเวลาที่จะมาแบบอะไรอย่างเงี้ยล้างได้ทานแป๊บเดียวแล้วก็ไปเลยค่ะ
ก็คือเพราะฉะนั้นเสร็จกิจคนที่หนึ่งปุ๊บเนี่ยก็ต้องรีบล้างอะไรให้เรียบร้อยอย่างรวดเร็วเลย
ใช่ค่ะ อย่างรวดเร็ว
5 นาที10 นาทีพอ
ไม่ถึงหรอกล้างจริงอะแป๊บเดียวล้างล้างล้างแล้วก็ทำงานต่อ
อู้ my god อยู่
แล้วมันก็จะมีช่วงเวลานะที่แบบว่าเอ้ยช่วงที่แบบว่าลูกค้ายังไม่มาใช่ปะเราก็ทำความสะอาดเราก็ล้างของเราไปเราก็นั่งพักผ่อนค่ะมันไม่ใช่ว่าตลอด24มันจะมีคนเข้าทุกๆตลอดมันไม่ใช่อย่างนั้น
เข้าใจเข้าใจพูดง่ายๆก็คือช่วงที่แขกเบียดกันแล้วก็ใช้เวลาในการทำความสะอาดแป๊บเดียวพอแต่ช่วงที่มันแขกมันห่างแล้วก็อันนั้นก็ค่อยล้างอย่างละเอียดหน่อย
เออ ใช่ค่ะ
เข้าใจละอยู่ฮ่องกงเนี่ยรอบหนึ่งเนี่ยเราได้กี่บาทอะ
เมื่อก่อนนี้150เหรียญ150เหรียญ180ก็180เหรียญสมัยก่อนเงิน3 บาทเองนะ
180 เหรียญก็540 บาท
ใช่ค่ะ
หลังจากที่ทำงานจนครบ150รอบไปแล้วเนี่ยเงินที่ได้มาเนี่ย
151 อืม
แบ่งกันยังไง
หารสามค่ะ
หารสามมีใครบ้าง
150 151นะ
เออ
ก็คือของเรา50เหรียญแล้วก็คนควงที่ควงเราทำงาน50เหรียญแล้วก็แม่แท็ก 50เหรียญ
คนควงนี้คือ
คนควงคือแม่แท็กอาจจะจ้างคนควงควงเราทำงานเราได้หนึ่งรอบแม่แท็กคนควงก็ได้ด้วยค่ะ
คนควงก็คือคนที่พาเราไปตามห้องต่างๆนานา
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แม่แท็กก็คือเอเย่นที่พาเรามาทำงานที่ฮ่องกง
ถูกต้อง ถูกค่ะ
โอ้แล้วโรงแรมอะใครจ่าย
โรงแรมก็คือลูกค้าจ่ายกับทางโรงแรมไม่เกี่ยวกันลูกค้าเข้ามาเปิดห้องจ่ายกับโรงแรม
อืมแม่แท็กสุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นอาชีพแม่แท็กที่รวยกว่าเพื่อนเลยเนาะ
ใช่ค่ะอยู่เฉยๆได้ตังค์ตลอดเลยถึงเราจะหมดแท็กแล้วเขาก็ยังได้อยู่
แล้วแม่
ถูกไหมเพราะเราใช้หนี้เขา150รอบไปแล้วไงคะ
ใช่
151คนที่150เขาก็ยังได้อยู่50จากที่เขาเคยได้150เต็มใช่ไหมแต่นี่เขามาได้อีกรอบละ50 50 50
50 เหรียญโอ้แล้วแม่แท็กคนหนึ่งเนี่ยนะเขาก็ไม่ได้มีแค่คุณหญิงคนเดียวเขาก็ต้องมีคนอื่นอีก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมีเด็กหลายคน
แม่แท็กที่เราเจอเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเป็นแม่แท็กคนไทยมะ
คนจีนค่ะตอนนั้น มันจะมีทั้งพ่อแท็กและแม่แท็กนะคะก็คือพวก
เป็นเหมือนเอเย่น
เอเย่นนั่นแหละ ของอยู่ฮ่องกงเนี่ยเป็นผู้ชายคนจีนคนฮ่องกงค่ะ
เราไปรู้จักเขาได้ยังไงอะ
ก็คือเอเย่นทางเมืองไทยไงคะจริงๆคำว่าเอเย่นเนี่ยต้องอยู่ที่เมืองไทยนะเอเย่นยังคนส่งให้เรากับแม่แท็ก
แสดงว่าแม่แท็กเองเนี่ยที่ได้150รอบเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้150รอบคนเดียวเขาก็จะต้องแบ่งกับเอเย่นที่เมืองไทยด้วย
ใช่ก็ได้ เอเย่นจะได้ค่าหัวค่ะรอบเดียวจบคือว่าสมมติเอเย่นส่งให้แม่แท็กเอเย่นจะได้ละ 5,000 หรือ 10,000
โอ
เอ้เย่นจะมีหน้าที่น่ะหวานล้อมเราให้เราไปให้ได้พอเราไปได้ปุ๊บเขาได้ละ 5,000 หรือ 10,000ใช่ไหมคะจบไปละ
ได้เป็นเงินก้อนรอบเดียว
ได้เป็นก็รอบเดียว
อืมคุณหญิงอยู่ที่ฮ่องกงนานไหมอะ
เดือนหนึ่งค่ะเพราะว่ามันอยู่ได้แค่14วันแล้วก็ต้องไปต่อวีซ่าที่หมาที่ หนิงไปต่อที่เมืองจีนค่ะไปต่อวีซ่าอยู่อีก15วัน
แล้วหลังจากนั้นนะ
สัวเถาก็กลับมา พอครบเดือนแล้วก็ต้องกลับเมืองไทยค่ะ
กลับมาก็มีเงินอู้ฟู่สิ
ได้มา 80,000 ค่ะในประมาณสัก30 ปีที่แล้ว
ก็ถ้าตีเป็นปัจจุบันก็น่าจะประมาณสัก3-4 แสน
ประมาณนั้นค่ะ
อืม 80,000ไปทำอะไรจ๊ะ
ก็ให้พ่อให้ทางบ้านค่ะ
อืม
แล้วก็ให้ลูกแล้วก็เก็บไว้ครึ่งนึง แล้วก็ไปกินไปใช้ไปเที่ยวเด็กกันเนอะตอนนั้น18 19เนอะแล้วก็เอาเงินไปกินเที่ยว10 วันตังค์หมดอ่ะ
18 19นางไปประจน กับต่างๆนานาที่ฮ่องกงก็ถือว่าเก่งนะไม่ว่าทางที่ไปอาจจะไม่ถูกเท่าไหร่หลังจากนั้นทำอาชีพอะไรต่อ
ก็ทำเหมือนเดิมค่ะทีนี้คือระหว่างที่หนิงกลับมาจากฮ่องกงใช่ป่ะเราก็จะไปเจอไอ้พวกไกด์ผีที่อยู่แถวแถวสีลมอะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกก็เห็นเราอะไรอย่างเงี้ยบอกเอ้ยน้องเดี๋ยวแบบไปคือรู้จักกันอยู่ไง ไปญี่ปุ่นไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่าโอ้ไม่ไปหรอกเราเพิ่งกลับมาจากฮ่องกงเขาบอกเอาหน้าบอกเอางี้มึงไปใช้เงินให้หมดก่อนเดี๋ยวเงินหมดแล้วมานี่นะอะไรอย่างเงี้ยไม่มันรู้จริงนะเราก็ไป10
อืม
วันเราตังค์หมดใช่ป่ะเราเคยใช้เงินอ่ะผู้หญิงทุกคนอ่ะพอเข้ามาอยู่วงการนี้ฟุ้งเฟ้อแล้วแบบก็อยากหาเงินให้ได้มากที่สุดใช่ป่ะหนิงก็เลยกลับมาหาไกด์คนนึงว่าพี่หนูอยากไปญี่ปุ่นก็เลยไปเขาบอกไปญี่ปุ่นอ่ะทำงานไม่หนักเท่าฮ่องกงด้วยวันละรอบเองอะไรอย่างเงี้ยรอบสองรอบ
รายได้มันเยอะกว่าไหม
เยอะกว่าค่ะ เยอะกว่าที่เราไปรับวันละ30-40ด้วยรอบเดียวอ่ะ ที่ญี่ปุ่น
คือพูดง่ายๆคือเรารับญี่ปุ่นรอบเดียวมากกว่าที่เราจะอยู่ฮ่องกงเนี่ย40หรือ50รอบอีก
ใช่ ใช่ใช่ค่ะสมมุติไปชั่วคราวค้างคืน10,000 กว่าบาทละใน1 วันนะคะ30 ปีที่แล้วนะ ค่าตัวมันเป็นแบบนี้ค่ะ
โอ้
บางทีเราไปลูกค้าชั่วคราว2 รอบแล้วไปค้างคืนอีกรอบนึงคือหลังเที่ยงคืนไปแล้วเนี่ยมาม่าซังก็จะให้เราไปค้างคืนละ เขาก็จะได้4
อืม
มัง 40,000 เยนค่ะ
มังนี่คืออะไร
มังก็คือ 10,000 เยนเท่ากับ1 มังค่ะอิจิมังเยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตอนนั้นเงิน20 บาทที่หนึ่งไปอ่ะ18 ถึง 20 บาท ก็เท่ากับว่าวันหนึ่งเราจะได้10,000
อืม
กว่าบาท
วันหนึ่งได้10,000 กว่าบาท
แต่ว่าใช้แท็กอ่ะ500,000นะรุ่นหนึ่งไปอ่ะหนึ่งใช้แท็ก250 ใบค่ะ ใช้นี่500,000 บาท30 ปีที่แล้ว
ก็คือจะต้องจ่ายมาม่าซัง500,000
ใช่ค่ะ
เขาทยอยจ่ายใช่ไหม
เขาคือเวลาเราทำงานเราได้เงินมาเนี่ยเราไม่มีโอกาสจับเงินเลยนะ แม่แท็กเราเนี่ยมาม่าสั่งเราค่ะจะเป็นคนเก็บตังค์หมดเลย มาม่าสั่งเก็บตังค์จนกว่าเราจะใช้หนี้ครบ500,000แล้วเราก็จะเป็นอิสระบางคนก็ใช้เดือนหนึ่ง2 เดือน3 เดือนหมด พอเป็นอิสระทีนี้เราก็จะไปอยู่ที่ไหนก็เรื่องของเราค่ะ
คุณหนิงใช้หนี้กี่เดือนหมด
หนิงประมาณ3 เดือนค่ะคือหนิงไปเจอเพื่อนที่ญี่ปุ่นตัดแท็กให้หนิงใช้หนี้ไปได้ประมาณแสนกว่า200,000ได้ค่ะแล้วไปเจอเพื่อนช่วยตัดแท็กให้
เพื่อนช่วยเหรอ
ใช่ค่ะเพื่อนช่วยเขาเอาเงินมาใช้หนี้แม่แท็กแล้วหนิงก็เป็นอิสระ
การไปขายที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นยังไงฮะคุณหนิงเราไปอยู่ในบาร์หรือไปอยู่ที่ไหนอะฮะ
ทำงานใน snack ค่ะทำงานใน snack หมายถึงเหมือนเป็นบาร์คาราโอเกะแล้วลูกค้าเนี่ยจะเข้ามาร้องเพลงแล้วก็มานั่งดื่มเราก็จะได้ค่าดื่มใช่ไหมคะ
อืม
มันก็เหมือนค็อกเทลทั่วไปอะค่ะเพียงแต่ลูกค้าเป็นคนญี่ปุ่น
เออ เหมือนเด็กนั่งดิ้งอะฮะ
มาเด็กนั่ง drink เลยค่ะแล้วเราก็ไปกับลูกค้าแล้วแต่ว่าลูกค้าจะไปชั่วคราวหรือค้างคืนแต่เขาก็มีกฎกติกาอยู่ว่าถ้าไม่ถึงเที่ยงคืนเนี่ยเขาจะไม่ให้เราไปกับค้างคืนกับลูกค้า
อืมอืม อืม
ก็ต้องให้ชั่วคราวก่อนอะไรเงี้ย
ชั่วคราวได้กี่ชั่วโมงฮะของญี่ปุ่น
ชั่วคราวก็ 2 ชั่วโมงค่ะ
2 ชั่วโมงถ้าเราไปชั่วคราว2 ชั่วโมงเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็กลับมาที่บาร์
กลับมา ใช่
กลับมาแล้วก็ไปต่ออีก
แต่กลับมาอีกแล้วก็ไปต่อค่ะ
อืม วันหนึ่งได้กี่รอบอะฮะ
ไม่เกินสาม
สามรอบก็คือชั่วคราวสองครั้ง
ใช่
แล้วก็ค้างคืนหนึ่งครั้ง
ค้างคืนครั้งหนึ่งแต่บางวันก็ไม่ได้ลูกค้าเลยก็มีนะ
เอา บางวันที่มันเน่าเพราะอะไรอะไม่ได้ลูกค้าเพราะ
ก็ลูกค้าไม่เลือกเรา
อืม
ลูกค้าไม่เลือกเราก็มีบางวันได้รอบนึงบางวันได้สองรอบบางวันไม่ได้อะไรเลยก็มีค่ะ
ลูกค้าญี่ปุ่นที่เขาเลือกคุณหนิงเนี่ยเขาดูจากอะไรของคุณหนิงฮะ
เมื่อก่อนหนิงว่าหนิงเด็กด้วยนะ เด็กแล้วลูกค้าก็เลยเลือกอะค่ะ19อะไรเงี้ย18 19ประมาณ
คุณหนิงพูดภาษาญี่ปุ่นได้
ได้ค่ะ
การที่คุณหนิงไปอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยไปทำอาชีพอย่างนี้เนี่ยคุณหนิงจะต้องเจอ
ค่ะ
ตำรวจจับหรือเปล่าแล้วพูดถึงยากุซ่าคุณหนิงเจอหรือเปล่าเราจะมาเจอกันใน EP หน้ากับคุณหนิงวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหนิงนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้าคุณอยากมีหุ่นดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คืออยากผอมเนี่ยทานตัวนี้เลยนะครับแอปไซเดอร์มาเป็น apple cider แบบผงนะครับชงกับน้ำเย็นทานแล้วก็จะทำให้คุณเนี่ยน้ำหนักคุณลดลงเพราะว่ามันจะช่วยในการ burn นะครับและที่สำคัญจะช่วยในการระบบขับถ่ายไม่ต้องเบ่งอยู่ห้องน้ำก็ถ่ายได้เลยนะครับก็ถ่ายอย่างนี้ทุกวันนะครับสนใจก็ใต้คอมเมนต์นะครับวันนี้ไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จัญสวัสดีครับ